กันเรื่องของการเมืองค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ก็เห็นกับคลิปเสียงไปแล้วที่ทางด้านของฮุนเซนเนี่ยปล่อยออกมาแล้วแน่นอนว่ากระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลวันนี้ก็ปล่อยชุดภาพออกมาอีกว่าเป็นภาพห้องยิ่งลักษณ์ห้องทักษิณทีนี้คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าพอออกมาแบบนี้ก็ดูว่าจะยิ่งทำให้นะคะเก้าอี้นายกสั่นคลอนมากไปกว่าเดิมหรือไม่และรวมไปถึงเก้าอี้รัฐมนตรีอีก8ตำแหน่งและ1ที่ว่างก็คือรองประธานสภาจะเป็นอย่างไรต่อไปกับพรรครัฐบาลณเวลานี้ติดตามจากรายงานค่ะ
นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งใหญ่หลังพรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทำให้เก้าอี้รัฐมนตรี8ตำแหน่งและอีก1รองประธานสภาว่างลงท่ามกลางกระแสกดดันจากภาคประชาชนที่เรียกร้องให้ลาออกหรือยุบสภาสถานการณ์เช่นนี้บีบให้นายกอิงไม่มีทางเลือกมากนักการปรับครม.จึงเป็นเพียงการรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำไว้เท่านั้นแต่ไม่ง่ายที่จะกู้ความเชื่อมั่นที่สั่นคลอนการสูญเสียกำลังสำคัญอย่างภูมิใจไทยไปแม้พรรคร่วมที่เหลืออยู่ยังคงมีเสียงข้างมากในสภาแต่เสียงที่ลดลงนี้ส่งผลต่อการผลักดันนโยบายเรือธงหลายเรื่องรวมถึงกฎหมายสำคัญอีกหลายฉบับยังไม่นับกองทัพม็อบหน้าทำเนียบที่มาเรียกร้องให้นายกลาออกเส้นสังเวยคลิปเสียงเพราะมองว่าเป็นการกระทบต่อเกียรติภูมิของประเทศท่ามกลางวิกฤตที่ประดังประเดเข้ามาเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยเมื่อนายกอิงไม่เลือกลาออกไม่ยุบสภาแต่จะสู้ต่อการปรับครม.จึงเหมือนเป็นการสอดท่อหายใจให้กับคนป่วยโคม่าให้ยืดลมหายใจออกไปได้อีกพักหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนนโยบายที่ค้างคาให้เสร็จก่อนและเมื่อเอาตัวเลขของแต่ละพรรคใส่ตะแกรงร่อนโผครม.รอบนี้เพื่อไทยจะเหมากระทรวงหลักเพื่อเอาไปขับเคลื่อนนโยบายเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงไว้สู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าส่วนพรรคร่วมอื่นก็แบ่งกันไปตามสัดส่วนหากรวมไทยสร้างชาติยังอยู่อาจจะได้เพิ่มอีก 1-2 เก้าอี้ในกระทรวงที่มีเนื้อมีหนังหน่อยเพราะเป็นพรรคที่มีเสียงสองแม้สสจะแบ่งข้างกันก็ตามส่วนประชาธิปัตย์ก็คงได้แค่เศษเนื้อเพราะมีสสบางส่วนไม่นากล้าทำประชาชาติก็ได้ไปคนละนิดคนละหน่อยแต่ที่น่าจับตาคือจอมแบล็กเมลฮุนเซนกับการปล่อยคลิปเกี่ยวกับตระกูลชินวัตรรายวันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลชินวัตรไปเร็วกว่าที่คิดไม่มีใครรู้ว่าฮุนเซนมีอะไรอยู่ในมืออีกบ้างยังจะมีอีกกี่คลิปที่เขาเก็บไว้เป็นไพ่เด็ดแต่ที่น่ากังวลคือถ้าเกิดเขามีคลิปเสียงของผู้นำจิตวิญญาณแล้วปล่อยออกมาจนกระทบต่อประเทศงานนี้รับรองว่าบันเทิงแน่จากม็อบเล็กๆจะกลายเป็นม็อบใหญ่ระดับชาติพรรคร่วมจะกระโดดหนีความชอบธรรมในการบริหารประเทศจะลดฮวบฮาบและถ้าเนื้อหาแรงคดีความจะตามมาเป็นหางว่าวอาจถึงขั้นขุดรากถอนโคนกันเลยทีเดียว ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน